นมัสการอินเดีย นมัสเตเนปาล ธรรมหรรษาทัวร์ ขอเชิญจาริกแสวงบุญสู่แดนพุทธภูมิ นมัสการสังเวชนียสถาน4ตำบล คือลุมพินีที่ประสูติ เสาหินอโศก มายาเทวีวิหาร สะโบกขรณีเป็นที่สงสนาน พุทธคยาต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระแท่นวัชระอาสน์หรือโพธิบัลลังก์ที่ตรัสรู้ เจดีย์พุทธคยาพระพุทธเมตตา ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ธรรมเมฆสถูปที่แสดงปฐมเทศนา กุสินารา สาลวโนทยานที่ปรินิพพาน ปรินิพพานสถูป พระพุทธปรินิพพาน บ้านนางสุชาดา แม่น้ำเนรัญชลา กรุงราชคฤห์ ขึ้นเขาคิชกูฏ วัดเวฬุวันแห่งแรกในโลก มหาวิทยาลัยนาลันทา หลวงพ่อดำ เที่ยวเมืองพาราณสี ล่องเรือแม่น้ำคงคา ท่ามณิกันนิกาที่เผาศพไม่ต่ำกว่า 4,000 ปี เมืองสาวัตถี วัดพระเชตวันมหาวิหาร พระคันธกุฎีที่ประทับประจำฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน กุฏิพระอรหันต์ 80 รูป ที่บอกว่า 19 การฝน 19 พรรษาที่พระพุทธองค์ได้ทรงจำพรรษายาวนานที่สุด ก็คือตรงจุดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ 19 การฝน 19 พรรษา คันธกุฎีประจำฤดูฝนอยู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรม B ครบ 4 ตำบล เที่ยวชมทัชมาฮาลสิ่งมหัศจรรย์1 ใน 7 ของโลก
พระเจ้าชาจาฮานนะครับ สร้าง ทัชมาฮาลแห่งนี้นะครับ เป็นอนุสรณ์แห่งความรัก สุสานรัก นะครับบรรลือโลกหรือตำนานรักบรรลือโลกต้องมาที่ทัชมาฮาลนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากมีความรักต้องมาทัชมาฮาลนะครับ ถ้ามีความรักอยู่แล้วมาทัชมาฮาลยิ่งจะรักกันมากยิ่งยิ่งขึ้นไป
พระราชวังอัคราฟอร์ต
พระราชวังแห่งนี้นะครับ พระเจ้าอักบาร์มหาราชสร้าง จากนั้นพระเจ้าหุมายุนนะครับ ชาจังครี แล้วก็พระเจ้าชาจาฮานผู้ที่สร้างทัชมาฮาลมาสร้างต่อจนกระทั่งแล้วเสร็จนะครับ รวมถึง 3-4 ราชการด้วยกันนะครับ รายการธรรมสาทัวร์ในวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเที่ยวชมพระราชวังด้านในโน้นนะครับ ผมดร.เบิร์ดกับน้องบีนะครับ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ เที่ยวสนุกสุขใจได้สาระไปกับธรรมสาทัวร์
28 พฤศจิกายน ถึง 7 ธันวาคม 7 ถึง 16 ธันวาคม และปีใหม่ 26 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม บัตรราคา 39,900 บาท โปรแกรมพิเศษ ครบสูตร 4 ตำบล เที่ยวชมถ้ำอจันต้าเอโลล่า ใช้แรงงานคนขุดเจาะถ้ำทำเป็นวัดในศาสนาพุทธ พราหมณ์ และเชน 7-17 ธันวาคม ภายในใช้รถไฟและเครื่องบิน บัตรราคา 45,000 บาท ร่วมงานบุญทอดกฐิน 3 วัดในอินเดีย 18-28 ตุลาคม สาธยายพระไตรปิฎกณต้นพระศรีมหาโพธิ์ 28 พฤศจิกายน ถึง 7 ธันวาคม 7-16 ธันวาคม สวดมนต์ข้ามปี 26 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ราคารวมทุกอย่าง 28,900 บาท เทศกาลวันอาสาฬหบูชาเข้าพรรษา 9-18 กรกฎาคม เทศกาลวันแม่ 8-17 สิงหาคม รวม 10 วัน ไปแสวงบุญครบ 4 ตำบล 24,900 บาท ปฏิบัติธรรมเฉพาะใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ 19,900 บาท วิทยากรบรรยายโดย อาจารย์มหาธิวา ดร.เบิร์ต ธรรมหรรษาทัวร์ บริการรับจัดกรุ๊ปเหมาเป็นหมู่คณะแบบครอบครัวญาติมิตร หรือคณะใหญ่ ติดต่อสอบถามโทร 028845683-6 028845683-6 0819944790 0819944790
සත්‍යය ලෝකේ වෙනසීයාදෝ.